โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ช่อง Ran Zero และเกม The Tale of Food นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาอยู่กับการ Review ตัวละครนะครับใหม่ล่าสุดของ Server Global ของเรานั่นเองนะ ก็คือตัวละคร ASR นะครับ Geely Shrimp นั่นเองนะครับ ก็ตัว Geely Shrimp หรือตัวกุ้งเนี่ยนะครับเขาจะมาในรูปแบบของตู้กาชา summon เนาะใน เป็นตู้เฟส2นะครับของกิจกรรม Moonlit Confession เนาะก็ ในเฟสแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวอีเวนต์หลักนะครับก็คือตัวของ Crab in Orange หรือที่เรียกว่าพี่ปูหมักส้มนั่นเองเนาะแต่ว่าตู้ 2 ที่เข้ามาในช่วงหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Geely Shrimp ตัวนี้เนาะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเมื่อคืนนี้นะครับก็ตัวตู้ของGeely Shrimp หรือกุ้งเนี่ยนะครับมันจะพิเศษนิดนึงคือว่ามันจะเป็นในรูปแบบของการที่ถ้าเกิดว่าตัวตู้นี้เนี่ยนะครับมันหมดระยะเวลา rate up ไปเนี่ยวันที่ 1 เดือน 6เนี่ยนะครับเขาจะทำการเอาตัวของ Geely Shrimp เนี่ยเข้าไปอยู่ในตู้ปกติหรือตู้ถาวรเนี่ยทันทีนะครับไม่เหมือนกับตัวของ Crab in Orange หรือว่าตัวปูหมักส้มเนาะที่เป็นในรูปแบบของ Event Summon เนาะ Event Summon เนี่ยมันจะต้องรอกิจกรรมเนี่ยวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาถึงจะเข้าไปอยู่ในตู้ปกตินะครับเพราะงั้นเนี่ยตู้ปูหมักส้มถ้าเกิดว่าจบอีเวนต์นี้ไปปุ๊บเนี่ยจะไม่สามารถหาได้จากช่องทางไหนเลยนะครับก็ต้องรออีเวนต์มัน rerun กลับมาอีกรอบนึงนั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยนะครับถ้าเทียบความ rare แล้วเนี่ยปูหมักส้มเนี่ยค่อนข้างที่จะ rare กว่าตัวของ Geely Shrimp เนาะเพราะว่ามันไม่มีโอกาสหาได้เมื่อจบอีเวนต์แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยมันยังสามารถที่จะรอหลุด rate มาได้หรือว่าไปเปิดหาในตู้ปกติให้แบบลุ้นๆออกมาได้เนี่ย ยังเปิดได้อยู่นะครับเมื่ออีเวนต์ตัวตู้นี้จบลงนะครับโอเคต่อมาเราดูที่สกิลเขากันนะครับมา สกิลของตัว Geely Shrimp นะครับ นะครับก็ผมเปิดไปประมาณ50กว่า roll นะกว่าจะออกนะถือว่าค่อนข้างเจ็บหนักมากนะครับเมื่อคืนคือซึมเลยนะเพราะว่า ใช้เยอะมากอะ่ะเพราะว่าผมโดน2ตู้อะตู้ปูหมักส้มผมก็โดนไป50ตู้นี้ก็50อีกเพราะงั้นเนี่ย ทรัพยากรร่อยหรอมากนะครับต้องฟาร์มเก็บอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับก็ยังดีที่ไม่หลุด rate นะก็เลยได้พี่แกมาใช้นะครับโอเคตัว Geely Shrimp นะครับมี ability เป็นสาย heal เนาะก็คือมาเพื่อฟื้นฟู HP โดยเฉพาะเลยนะครับสกิล1นะครับจะเป็นการโจมตีปกตินะครับ 100% damage เนาะแล้วก็มีโอกาส 35% นะครับที่จะแปะในส่วนของสถานะ heal ต่อเนื่องนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมแบบสุ่มนะ1เป้าหมาย1 turn นะครับก็ heal ต่อเนื่องตรงนี้เนี่ยจะคิดเป็น 15% ของ max ของ HP ตัวนั้นๆนะครับก็จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับ HP ของตัวกุ้งนะครับก็จะอยู่ที่ HP ของเพื่อนตัวที่ buff ให้เลยนะครับแต่ว่าเป็นแบบสุ่มเนาะแล้วก็โอกาสติดเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ 50% ที่เลเวล3นะครับ นะครับก็ไม่มีอะไรสกิลนี้ก็เป็นการตีแล้วก็สุ่มแปะตัวของ heal ต่อเนื่องให้แต่ว่ามันเริ่มต้นมาแค่ 35% เองอาจจะหวังไม่ได้เยอะนะครับต้องอัปเกรดไปสัก50เนี่ยพอจะหวังได้อยู่เนาะนะครับสกิล2นะครับ Happy Match Up นะครับก็สกิลนี้เนี่ยไม่ใช่สกิลนะครับสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการ heal นะครับ ตัวเองแล้วก็ heal 1เป้าหมายที่เลือกนะครับ 15% ของ HP ตัวกุ้งนั่นเองนะครับก็ สกิลนี้สามารถจิ้มเลือกได้เลยว่าจะ heal ให้ใครเนาะแล้วก็จะมอบในส่วนของ buff unyielding หรือสถานะการตายเนี่ยให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เราเลือกเนี่ย3 turn ด้วยกันนะครับสกิลนี้เนี่ยไม่สามารถมอบ buff ให้กับตัวเองได้นะเพราะงั้นเนี่ยก็เป็น buff ให้กับเพื่อนเท่านั้นนะครับ buff unyielding หรือสถานะการตายเนี่ยอธิบายง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าตัวละครที่มีสถานะนี้อยู่บนหัวเนี่ยเขาโดน damage ที่ถึงแก่ชีวิตเนี่ยนะครับเขาจะไม่ตายนะครับจะเลือดเหลือ1แล้วก็ได้รับเกราะอมตะเนี่ย1 turn นะครับก็มันคือ buff กันตายนั่นแหละเรียกง่ายๆนะครับก็สามารถทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยที่เป็นตัว damage หรือว่า ตัวอะไรก็ตามที่มันค่อนข้างบางเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้ในสนามฟาร์มหรือในสนาม PVE PVP ต่างๆนะครับก็เป็นสกิล buff ที่ค่อนข้างดีมากแต่ว่าแน่นอนเลือดเหลือ1ปุ๊บเนี่ยก็ต้องใช้สกิล heal ขึ้นมาเนาะไม่งั้น turn หน้ามันก็จะตายอยู่ดีนะครับโอเคนะครับก็ต่อไปที่สกิล ulti กันนะครับ Power of Love เนาะสกิลนี้เนี่ยจะมี base cool time อยู่ที่1 turn นะครับแล้วก็มีสกิล cool time เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยอยู่ที่4 turn ด้วยกันนะเอ้ยผมลืมพูดไปนะครับสกิลเมื่อกี้เนาะก็จะมี cool time สกิลนี้เนี่ยอยู่ที่4 turn นะครับแล้วก็ถ้าคุณอัปเกรดไปแล้วเนี่ยนะครับจะลดเหลืออยู่แค่3 turn เท่านั้นเนาะแล้วก็จะ heal แรงขึ้นอยู่ที่ 20% ของ HP ตัวของ Geely Shrimp นะครับ ต่อไปที่สกิล3มาต่อกันนะครับก็ผมพูด cool time ไปแล้วเนาะสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการ heal หมู่นะครับ 15% ของเลือด Geely Shrimp เนาะแล้วก็ apply นะครับในส่วนของ buff heal ต่อเนื่องให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ2 turn ด้วยกันเนาะก็รับไปเลยนะ heal 15% ของกุ้งไปก่อนอันนี้1ก้อนเต็มๆเนาะแล้วก็ heal อีก 15% ของเลือดตัวเองอีก2 turn นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะ heal แบบ ปังมากๆคือแบบ heal ได้เยอะมากๆนะครับสกิลนี้คือ heal 1รอบแน่นๆแล้วก็ heal ต่อเนื่องอีก2ครั้งนะครับแล้วก็ถ้าคุณอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจะ heal ต่อเนื่องเพิ่มเป็น3 turn เลยด้วยกันนะครับคือแบบ เลือดเต็มตลอดแน่นอนแล้วก็จะลด cool time สกิลนี้ลงนะเหลืออยู่แค่4 turn เท่านั้นนะครับแล้วก็ที่เงื่อนไขสุดท้ายนะครับที่ดาว7เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของการที่ถ้า target หรือว่าเป้าหมายที่เรา heal เนี่ยเขาเลือดเต็มอยู่ในขณะนั้นเนี่ยจะทำให้มอบในส่วนของสถานะอมตะให้แทนนะครับก็ทำให้ตอนแรกที่เราเปิดเกมขึ้นมาแล้วแบบอีกฝั่งยังไม่ได้แบบตีใส่เราอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้สกิลนี้เนี่ยเปิดเกราะอมตะให้ทีมได้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแบบสวนมาเนี่ยก็ไม่โดน damage อะไรเลยถือว่าค่อนข้างดีมากแต่ว่าแพงนะครับเพราะว่าอยู่ที่ดาว7เลยนะก็คือดาวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับสกิลของ Geely Shrimp นะครับสรุปคร่าวๆเลยก็ จะเน้นไปที่ความสามารถในการ heal เป็นหลักนะครับก็ในเรื่องของการล้างสถานะหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะเนาะก็คืออาจจะต้องไปใช้ตัวแปะก๊วยในการล้างสถานะเงี้ยจะเหมาะกว่าแต่ว่าเรื่องของการ heal เนี่ยด่านไหนที่ไม่มีสถานะเนี่ยตัว Geely Shrimp ไปได้หมดแล้วก็แบกสุดๆนะมัน heal ได้แรงมาก heal แรง heal ต่อเนื่องแล้วก็มี buff กันตายให้ด้วยอันนี้คือครบเครื่องมากคือแบบเพื่อนร่วมทีมเนี่ยยืนชิวๆเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากนะใน tier list ของเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็ ถึงแม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ tier สูงๆอยู่นะเพราะว่ามันฮิวได้ค่อนข้างดีจริงๆนะครับโอเคต่อไปมาในส่วนของ skin กันนะครับก็ตอนนี้ยังไม่มี skin เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ global นะครับแล้วก็อันนี้เป็นร่างปกติของตัว Geely Shrimp เนาะนะครับส่วน4ดาวจะเป็นร่างแบบนี้นะครับอ่ะนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดู skin ที่ถูกอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วกันนะครับผม cap มาประมาณ3 skin นี้นะครับก็ อันนี้คือล่าสุดแล้วนะครับตัวของ Geely Shrimp เนี่ยจะมี skin ตามนี้เลยนะครับก็เรียงจากซ้ายไปขวาเลยนะในส่วนของการลำดับการเข้าเซิร์ฟนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าแต่ละตัวจะเข้ามาเร็วแบบแค่ไหนนะครับก็ skin แรกนะครับตัวนี้เลยนะเป็นตัว skin ใส่แว่นแล้วก็ถือหมีตัวนี้นะก็ skin นี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของ ระบบสมุด skin แล้วก็จะเข้ามาพร้อมกับระบบสมุด skin ที่เข้ามาเซตแรกเลยนะครับก็ตัวนี้เนี่ยความพิเศษเลยคือว่ามันเป็น skin แจกฟรีเนาะเพราะว่าตัวสมุด skin ของตัว Geely Shrimp เนี่ยจะได้รับจากกิจกรรมนะครับที่เป็นกิจกรรมถาวรเลยเนาะในส่วนของการที่ใช้ในส่วนของ ข้าวในการลงด่านเนี่ยประมาณ 3,000 กว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะจะได้สมุด skin ของ Geely Shrimp เนี่ยฟรีๆเลยเพราะงั้นใน skin นี้เนี่ยทุกคนได้รับแน่นอนนะครับเมื่อระบบสมุด skin เข้าเนาะแล้วก็ ข้อน่าเสียดายอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า skin ที่มาจากระบบสมุดเนี่ยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ skill นั่นเองนะครับก็เพราะงั้นเนี่ยไอ skin นี้เนี่ยก็จะมีแค่ skin ที่เปลี่ยนไปอย่างเดียวเนาะเอฟเฟกต์ก็จะเหมือนเดิมนะครับอ่ะต่อไปที่ skin ที่2นะครับ skin summer ตัวนี้เนาะก็ไม่แน่ใจระยะเวลาเหมือนกันว่าจะเข้าตอนไหนนะครับก็ skin นี้จะขายอยู่ในร้านค้า skin นะครับในราคา 1,680 ตั๋ว skin นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างแพงเพราะว่าเป็น skin ที่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill นั่นเองนะครับ นะครับก็ 1,680 นะผมประมาณไว้ประมาณ 800ถึง900 บาทนะครับก็สามารถรอได้นะทุกคนก็ถ้าใครอยากได้ skin นี้เนี่ยก็เก็บตังค์รอได้นะเอาไปซื้อในร้านค้านะครับอ่ะต่อไปที่ skin สุดท้ายนะครับ skin นี้น่าจะ ล่าสุดเลยเพราะว่าผมไปส่องเซิร์ฟเวอร์ จีนมาเนี่ยคือเขาเพิ่ง Review skin นี้ไปได้ไม่นานมากเองนะครับก็เพราะงั้นเนี่ยกว่าจะเข้า global น่าจะอีกนานเลยนะ skin นี้เนี่ยขายในร้านค้าเช่นเดียวกันแต่ว่าขายเป็นแพ็คนะครับคือใช้เงินจริงซื้อเลยนะไม่ต้องเอาไปแลกเป็นตั๋ว skin อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มันจะขายเป็นแพ็คราคาประมาณ 400ถึง500นะผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ หรือไม่ก็600แต่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับมันเป็นราคาหยวนนะครับแล้วก็ skin นี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเขาจะได้ในส่วนของกรอบ skin กรอบโปรไฟล์ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยคุ้มแน่นอนแล้วก็มีเอฟเฟกต์ skill ด้วยนะครับ skin นี้นะครับเพราะงั้นก็ใครอยากได้ skin ไหนเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บทรัพยากรไปได้เลยนะครับมีถึง3 skin ให้เลือกด้วยกันเนาะแต่ว่า skin แรกเนี่ยแจกฟรีทุกคนได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้นะครับมา ต่อไปเดี๋ยวเราพาตัวของพี่กุ้งเนี่ยไปลงด่านกันนะครับหรือตัว Geely Shrimp นะครับโอเคก็ด่านที่ผมจะพาไป test ให้ดูเนี่ยก็จะเป็นด่านฟาร์มถั่วแล้วกันนะครับมานะครับ โอเคก็ที่ผมมาพาไปลงเนี่ยเพราะว่าผมเคยลงด่านฟาร์มถั่วด่านหนึ่งก็คือด่านนี้นะครับ ของตัวที่มัน anti-heal ตัวนี้นะครับซึ่งประเด็นเลยคือตอนแรกที่ Geely Shrimp ยังไม่มาเนี่ยผมใช้เป็นตัวของ Candy Hawthorn คู่กับตัว heal อีกตัวหนึ่งเนาะเพราะว่า Candy Hawthorn เนี่ยผมเอามาตัด heal บอสเนาะนะครับแล้วก็ความประเด็นก็คือว่ามันไม่มีตัว heal ตัวไหนเลยที่จะสามารถประคองให้ตัว Candy Hawthorn ที่เลเวล36เนี่ยอยู่รอดได้จนจบเกมนะมันจะโดนบอสตีตายตลอดนะแต่ว่า วันนี้เนี่ยที่ผมได้ลองปั้นตัว Geely Shrimp มาใช้เนี่ยเอามาลงด่านนี้ปุ๊บเนี่ยตัว Candy Hawthorn เนี่ยแทบจะเป็นอมตะเลยนะเลือดแทบจะเต็มตลอดเลยนะมันก็เลยแบบผ่านได้เลยชิวๆนะผมก็เลยคิดว่าเนี่ยเอ้ยแม่งโคตรเก่งเลยนะตัวของ <laughs> Geely Shrimp นะมันฮิวแบบโหดจริงๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับมานะครับ โหลดแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคมาแล้วนะเดี๋ยวผมเอา auto ออกก่อนนะเดี๋ยวใช้ skill ให้ดูก่อนนะครับอ่ะนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะอ่ะช่วงแรกเดี๋ยวผมจะจัดการตัวของม็อบตัวนี้ไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเหลือบอสตัวเดียวนะครับโอเคนะครับก็ใช้ skill ไปเลยนะครับ จังหวะนี้ขอคูณ3ไปก่อนนะเดี๋ยวตอนเราออก skill ของตัว Geely Shrimp เนี่ยเดี๋ยวเราค่อย slow นะครับ โอเคนะครับจัดการไปก่อนโอเคลูกน้องมันตายหมดแล้วนะครับผมคูณ2ก่อนเนาะนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่โดนอะไรเพราะบอสเรายังไม่โดน damage บอสนะครับตอนนี้เราก็จะทำการ heal ไปก่อนเลยนะครับheal หมู่ไปก่อนเนาะแล้วก็ในส่วนของห้าม buff ไปนะครับ เอ้ยห้าม heal ไปนะเรียบร้อย นะครับเห็นไหมว่าบอสตัวนี้มัน heal แรงนะผมก็เลยต้องเอาตัวของแคนดี้เนี่ยมาตัด heal บอสแต่ว่าแคนดี้เนี่ยผมไม่ได้ปั้นสุดเพราะงั้นเนี่ยดาวมันน้อยมากเอ้ย stack มันน้อยมากมันก็เลยโดนบอสตายตลอดเลยไม่มีตัว heal ตัวไหนที่จะช่วยตัวแคนดี้ได้เลยนะครับแต่ว่าพอ Geely Shrimp มาปุ๊บเนี่ยแคนดี้ยืนชิลเลยเห็นไหมว่าถึงแม้ว่าจะโดนหนักนะครับเมื่อกี้คือโดนแรงนะแต่ว่าโดนได้ heal ต่อเนื่องขึ้นมาเนี่ยเลือดก็เกือบเต็มขึ้นมาอยู่ดีนะครับอันนี้ก็ยังมี heal ต่อเนื่องอยู่แต่ไม่เป็นไรครับเราจะใส่สถานะ ห้ามการตายไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่ไปอีกอันหนึ่งเพื่อที่ทำให้ตัวของแคนดี้เนี่ยยืนชิลกว่าเดิมนะครับอ่ะ จัดไปนะครับ ตอนนี้ก็ auto ได้เลยนะ ยิ่งเอามาคู่กับเต๋อโจเนี่ยคือ heal แบบโอ้โหต่อเนื่องสุดๆนะครับ ก็ heal ต่อเนื่องไปนะครับ ปึ้งนะครับเห็นไหมว่านี้มันจะ heal แบบเท่ากันทุกตัวเพราะว่ามันจะคิดจาก Max HP ของตัว Geely Shrimp นะครับในส่วนของการ heal ulti เนาะนะครับแต่ว่า heal ต่อเนื่องเนี่ยมันจะ heal ขึ้นกับตัวของเพื่อนร่วมทีมเลยว่าเขาเลือดเท่าไหร่นะครับยิ่งเลือดเยอะก็จะ heal ได้แรงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ชิลแล้วเห็นไหมครับว่าตัวของแคนดี้อ่ะแทบจะไม่ตายเลยเอ้ยแทบจะเลือดแบบเนี้ยลดแล้วเลือดมันก็เด้งขึ้นมาตลอดนะแทบจะแบบ ไม่เคยเลือดมิดหลอดเลยถึงแม้ว่าเลือดมิดหลอดปุ๊บก็จะมีในส่วนของสถานะการตายเนี่ย buff ให้อยู่ดีนะเพราะงั้นเนี่ยลงได้แบบชิลๆเลยนะสำหรับบอสตัวนี้นะครับแต่ว่าเลเวล9ผมยังไม่ได้ลองนะครับถ้าเลเวล9เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาอัพตัวของแคนดี้ให้มันเวลเยอะกว่านี้หน่อยนะไม่นั้นมันอาจจะโดน one shot ตายได้นะเพราะว่ามันบางมากตอนนี้มันเลือดแค่ 4,000 กว่าเองนะครับ อันนี้ก็ชิลแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรอันนี้เพราะว่าเลือดมันเต็มนะครับมันก็เลยไม่ได้ออก skill นี่นะปรื๊บไปนะครับ ก็จบไปแบบชิวๆง่ายๆเลยนะครับอ่ะนะครับก็เห็นได้ว่าตัวของแคนดี้แทบจะไม่ได้รับในส่วนของเอฟเฟกที่มันโดนแบบห้ามกันโดนกันตายได้เลยอ่ะเพราะว่าเลือดมันเต็มตลอดนะครับก็เลยแบบเนี่ยมันฮิวได้ค่อนข้างดีมากนะครับประคองแบบตัวละครที่เวลน้อยๆแบบไม่ให้โดนบอสตีตายได้แบบเก่งมากดีมากๆเลยนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาลงในส่วนของ arena กันนะครับมา จริงๆด่านทั่วไปก็ใช้ได้หมดนะครับด่านพวกแบบการลงช้อนชามอย่างเงี้ยใช้ได้หมดด่านปกติพวกนี้ก็ลงได้ด่าน hard ด่าน normal นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวฮิวที่ดีมากแต่ว่าถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ต้องใช้ตัวล้างสถานะอะไรเงี้ยตัวแปะกลวยก็จะทำงานได้ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าต้องการคอนเทนต์ที่ฮิวอย่างเดียวนะครับ Geely Shrimp เนี่ยโหดสุดแล้วเนาะแต่ว่ามันก็จะไม่เหมาะกับคอนเทนต์ที่เป็นพวกการตีบอสกิลหรือว่าการลงด่านอีเวนท์ที่เป็นการตีบอสอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องใช้ในส่วนของ damage เร็วๆ damage ใน turn ที่จำกัดอะไรเงี้ยตัว Geely Shrimp มันไม่มี buff damage ให้ไงมันมีแต่ heal อย่างเดียวเนาะมันเน้นไปเรื่องของการ survival เป็นหลักนะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวมาลง arena กันนะครับ ก็ทีมที่ผมใช้เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่ทีมที่ผมจะสู้ด้วยนะครับก็ จะเป็นทีม นี้แล้วกันนะครับอ่ะนะครับ rank 43ค่อนข้างสูงอยู่แล้วเวลค่อนข้างเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองสู้กันเนาะทีมที่ผมใช้นะครับจะเป็นทีมหน้าตาแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับก็ตัว Geely Shrimp เนี่ยผมจะใส่เป็นเลือดล้วนเนาะก็คือจะเน้นไปที่ อุปกรณ์ที่มีค่า HP เป็นหลักนะครับคือใส่เป็นผสมผสมไปก่อนก็ได้หรือใครจะใส่ตรงเซตเป็นพวกให้เกราะตอนเริ่ม turn หรือว่ามีโอกาสตีแล้วติดในส่วนของสถานะลด attack เนี่ยก็ใส่ได้หมดนะครับแต่ว่าก็เน้นให้เลือดเยอะๆเนี่ยจะดีกว่าเพราะว่าการ heal ของตัว Geely Shrimp เนี่ยมันคิดตามเลือดของตัวเองนะครับมันจะได้ heal ให้เพื่อนแรงขึ้นเนาะแล้วก็ตัวที่2ผมก็จะใช้เป็นตัวปูหมักส้มนั่นเองนะครับ Crab in Orange เนาะก็เป็นตัว damage นะครับแล้วก็ ตัวของ Eight Immortal นะครับตัว damage เหมือนกันใส่เซต crit นะครับแล้วก็ตัวเต๋อโจนะครับเป็นตัว Re Cool Time Skill เนาะนะครับก็ใส่เป็นเลือดล้วนแล้วก็ เน้นไปที่ debuff rate ที่ทำให้ติดสถานะ stun ที่ skill 2เนี่ยโอกาสติดมันจะมากขึ้นนะครับ เป็นประมาณนี้ทีมนี้จะเน้นไปการเจาะเป้าเดี่ยวนะครับเพราะงั้นเนี่ย ถ้าเราเจาะไป turn แรกแล้วศัตรูไม่ตายเนี่ยอาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะแต่ว่าเรามีตัว Geely Shrimp อยู่เนี่ยคิดว่าน่าจะพอฮิวได้อยู่นะครับอ่ะ นะเดี๋ยวเรามาลองสู้กันเนาะ ทีมนี้ค่อนข้างจะเสียเปรียบตัว แปะกัวนิดนึงเพราะว่ามันสามารถที่จะลบ buff ตัวนี้ตัวของ ชื่ออะไรวะ <laughs> ปูหมักส้มได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองดูนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ buff ให้ตัวของ A Immortal ก่อนนะครับแล้วก็เพิ่ม cool time ไปนะครับแล้วก็ใส่ stun ไปนะครับ โอเคเพิ่มติดหมดเลยอันนี้ดวงดีนะครับ นะครับก็เดี๋ยวผมจะเจาะไปที่ตัว damage ก่อนละกันนะครับตัวที่ผมจะเจาะไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะเล่นงานไปที่ตัวกุ้งหลงจริงก่อนละกันเพราะว่าตัวของฝั่งเราเนี่ยค่อนข้างแพ้สถานะห้าม heal นะครับ ผมจะ heal แล้วก็ buff กันตายให้ตัว นี่นะครับตัว ชื่อ <laughs> ลืมชื่อแล้วตัวปูหมักส้มก่อนนะครับแล้วก็ใช้ ulti เจาะไปที่ตัวของกุ้งหลงจริงนะครับทั้งสองอันเลยนะครับแล้วก็เปิดโจมตีปกติไปนะครับ นะครับ หวังว่าจะตายนะน่าจะตายอยู่แหละนะครับ บึ้มไปก่อนเนาะ ปรืดปรืดไปนะครับเห็นไหมเพราะว่าตัวของ ปูหมักส้มเนี่ยมันจะแลกเลือดตัวเองในการทำ damage เพราะงั้นเนี่ยตัวของ Geely Shrimp เนี่ยมันจะ support ตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ โอเคโชคดีติด cri แล้วตายแน่นอนนะครับโอเคฝั่งเขาก็เหลือ2ตัวเอ้ย3ตัวแล้วนะครับฝั่งเราก็จะ heal ขึ้นมานิดนึงนะอันนี้โดนลบ buff ไปนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา heal ขึ้นมาก่อนเนาะแล้วก็ดี skill ไปนะครับ ปึ้งฮิวเข้าไปเท่าไหร่ผมดูก่อนนะ มองไม่ทัน <laughs> พันเท่าไหร่อะผมมองไม่ทันนะเมื่อกี้มันโดนบังไปครับ โอเคเราก็ฮิวไปนะจังหวะนี้เราจะจัดการตัวของ Spicy Duck Butt ต่อนะครับ โอเคหลบได้ด้วยนะโคตรเท่เลยครับจังหวะนี้นะครับ หลบได้อีกไหมหลบได้อีกไหมพิวไหมพิวไหม ไม่พิวนะแต่ว่ายังไม่ตายนะครับโอเคก็เพื่อความชัวร์นะครับเราก็จะใส่ buff กันตายให้ตัวของปูหมักส้มไปก่อนนะครับแล้วก็เสกเกราะขึ้นมานะครับไม่แน่ใจว่าจะโดนลบ buff หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวเราเพิ่ม cool time ไปก่อนนะ โอเคนะครับโอเคเพิ่ม cool time ติดนะครับก็จะรับประกันได้ว่า turn หน้าเนี่ยตัวแปะก๊วยจะไม่ลบ buff เราแน่นอนนะครับ โอเคเราก็ heal ขึ้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ skill ไปที่ตัวนี้เลย Spicy Duck Butt นะครับแล้วก็เอาตีตัว X Immortal ไปนะครับหวังว่าจะตายเหมือนตัวกุ้งหลงจริงนะครับแต่ไม่แน่ตัวนี้มันพริ้วนะครับผมเจอตัวนี้ arena ทีไรเนี่ยแม่งหลบทุกทีนะ skill นะครับหวังว่าจะไม่หลบนะตานี้นะครับ นะครับเข้าเน้นๆนะครับ ไปนะครับบึ้มไปรอบแรกนะครับ รอบ2โอเคนะครับ X Immortal น่าจะปิดงานได้อยู่นะเหลือแค่ 2,700 เท่านั้นเองนะครับ ถ้ามันไม่หลบแล้วก็ โอเคไม่หลบนะครับเรียบร้อยนะครับก็ จัดไปนะครับ โอ้ยมันฮิวขึ้นมาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเกราะอมตะไงเพราะว่าทีมเราเนี่ย ไม่ได้มีตัวไหนใส่สถานะผิดปกติแบบที่เป็นแบบติดหลายๆ turn เลยนะเพราะงั้นเนี่ยมันไม่มีทางที่ตัวของแปะก๊วยมันจะได้รับ มันจะได้แบบออก ulti แล้วก็แบบลบ debuff แล้วเสกเกราะอมตะได้แน่นอนนะครับ คราวนี้ก็ตีนวดๆไปนะไม่มีอะไรนะครับ นะครับ ปึ้งไปก็เหลือตัวเดียวแล้วนะครับจังหวะนี้ก็ชิลแล้วนะครับ โอเคใส่ผ่านนะครับ ปึ๊บฮิว ปึ้งเลือดเต็มนะครับ เลือดไม่ลดเลยนะครับ แล้วเราก็ปิดจบดีกว่านะไม่น่าตายนะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าอาจจะยังไงนะครับ ถ้าติดคลีผมว่าน่าจะตายแต่ว่า จะติดไหมนะครับเอ้ยติดพอดีนะโหแรงจัดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เห็นไหมครับว่าเลือดเต็มเลยนะเพราะว่ามันฮิวแบบสุดๆจริงๆนะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียคือมันจะแพ้ในทีมที่เขาแบบตัวสถานะเยอะๆเนาะอย่างเช่นตัวอย่างแบบ ตัวกุ้งหลงจริงอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า turn แรกเขาไม่ตายไปตัวเมื่อกี้คือเขาก็จะสามารถเสกห้ามฮิวกับเราได้เนาะมันก็จะทำให้ตัวของ Geely Shrimp เนี่ยมันฮิวไม่ขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการแก้ทางได้นะตัวนี้นะครับตัวของกุ้งหลงจริงเนาะแล้วก็ตัวสถานะพวกสถานะ stun อะไรอย่างเงี้ยก็ หรือพวกแบบพิษหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันติดหลายๆ turn อย่างเงี้ยก็แนะนำว่าใช้แปะถ้ามีตัวพวกนั้นเยอะๆในอีกฝั่งเนี่ยก็ใช้แปะกล้วยก็อาจจะเข้าทางกว่าเพราะว่ามันสามารถที่จะลบ debuff ได้เนาะเสกอมตะได้อะไรเงี้ยก็นั่นแหละนะครับก็อยู่ที่เลือกใช้แต่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นทีมการบ้านเนี่ยส่วนมากผมเห็น top เขาก็ใช้ตัวของ ไอ้นี่มาตั้งแล้วเนาะเนี่ยตัวของ Geely Shrimp นะโอ้โหคนนี้ดาวเต็มเลยครับที่1นะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาก็มาตั้งเพราะว่ามันเป็นตัว heal สาย def ที่มัน heal ได้ค่อนข้างแรงมากนะครับอ่ะบางคนก็อาจจะยังไม่ได้ใช้แต่ว่า ส่วนมากเดี๋ยวถ้าเขาเปิดได้กันเขาก็น่าจะปั้นแล้วก็มาใช้แหละอันนี้เขา4ดาวนะครับนี่นะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับมาสรุปกันนะครับโอเคก็ตัวละครอย่าง Geely Shrimp นะครับผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกันสั้นๆว่าเป็นตัวละครสาย heal ที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับอ่ะนะครับในเรื่องการ heal เนี่ยทำได้ไม่มีที่ติเลย heal แรงนะครับ heal เดี่ยว heal หมู่ heal ต่อเนื่องเนี่ยครบเครื่องจริงๆนะแต่ว่า อาจจะด้อยในเรื่องของการที่ไปเจอกับตัวละครที่สถานะ ผิดปกติอะไรเงี้ยมันก็จะไม่สามารถแก้ทางได้เนาะเพราะโดยเฉพาะสถานะห้าม heal เนี่ยโดนไปก็เจ็บเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ทำให้เรา heal ไม่ขึ้นเลยเราจะ heal ได้แรงแค่ไหนแต่ว่าเจอห้าม heal ไปปุ๊บเนี่ยก็เหงาเหมือนกันนะเพราะงั้นเนี่ย ก็อยู่ที่เราเลือกแล้วกันว่าจะเอาไปเจอกับทีมไหนนะเราสามารถที่จะเลือกได้ในการบุกเนาะแต่ว่าการ def เนี่ยผมก็แนะนำว่าเป็นตัวละคร สาย heal ที่เอาไว้ def ใน arena เนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับในเรื่องของการหน้าเปิดเนี่ยนะครับทุกคนอาจจะคิดบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นตัวละครตู้ปกตินะครับอาจจะไม่ได้มีความคุ้มค่าในการเปิดเทียบเท่ากับตัวของปูหมากส้มอันนี้พูดไม่ได้พูดถึงความเก่งอะไรนะพูดถึงความแรงเฉยนะครับก็ หลายคนจะคิดว่าเดี๋ยวไปรอหลุด rate ข้างหน้าก็ได้นะก็ไม่ผิดนะคิดอย่างนี้ไม่ผิดนะครับแต่ว่า ผมขอพูดอย่างนี้แล้วกันว่าถ้ามีก่อนเนี่ยใช้ก่อนมันก็ดีมากนะเพราะมันเก่งจริงๆนะมันในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะหลุด rate มาแล้วได้ Geely Shrimp หรือเปล่านะถ้ามีในตอนนี้เนี่ยมัน rate up มาให้เปิดเนี่ยเปิดได้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันใช้ลงคอนเทนต์ต่างๆได้เยอะมากนะครับก็ อวยแล้วกันนะครับคือมันเก่งอ่ะผมลองใช้แล้วก็ยังบอกมันเก่งจริงนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำให้ทุกคนเปิดกันนะตัว Geely Shrimp นะครับ โอเคคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้มา Review ให้ดูนะครับอาจจะ ไม่ได้เห็นชัดมากอาจไม่รู้ว่าทุกคนเห็นชัดมากไหมว่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหนแต่ผมว่ามันเก่งนะแต่เรา <laughs> ก็ประมาณนี้คลิปนี้นะครับ ก็อวยพรให้ทุกคนเนี่ยเปิดได้ง่ายๆเลยไม่ต้องไปถึง 50 roll แบบผมนะ เปิด 10 roll roll เดียวแล้วนี้ก็ขอให้ได้ตรง rate กันหมดทุกคนเลยนะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังด้วย สวัสดีครับ